อ่ะเรากลับมาดูการบ้านการเมืองหรือเรื่องระหว่างประเทศ ความตึงเครียด ไทยกัมพูชา มีข้อมูลที่น่าสนใจก่อนหน้านี้ คุณมาเน็ตนายกกัมพูชา ก่อนหน้าเนี่ยไปฝรั่งเศส
ค่ะ
ไปพบกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
แล้วกลับมาถึงอ้างโดยคุณมาเน็ตและสื่อกัมพูชาว่า มาครง พร้อมจะสนับสนุนเรื่องเอกสารให้กับทั้งสองประเทศกรณีเรื่องขึ้นสู่ศาลโลก
ค่ะ
หมายถึง3ปราสาทกับ1ช่องบกหรือสามเหลี่ยมมรกต คุณมาเนตกัมพูชาอ้างว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
แต่ฝรั่งเศสยังไม่ได้พูดอะไร ปรากฏวันนี้มีรายงานว่า4 โมงเย็น
ท่านนายกแพทองธารชินวัตรของประเทศไทยเตรียมหารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงจากฝรั่งเศสค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม
ก็ย้อนกลับไปทางสำนักข่าวคแมไทมส์เนี่ยรายงานเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนนะคะบอกว่าย้อนกลับไปตอนนั้นนะคะที่ฮุนมาเนตนายกกัมพูชาไปเจอกับประธานาธิบดีมาครงที่เมืองนีสของฝรั่งเศสเนี่ยตอนนั้นมาครงกล่าวว่า ฝรั่งเศสสามารถช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องเอกสารแก้ไขข้อพิพาทให้กับทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชา นี่คือรัฐมนตรีกัมพูชาเป็นคนให้ข่าวณตอนนั้น
ขณะที่สมเด็จฮุนเซน โพสต์ ผ่าน Facebook ของท่านเนี่ยเฉพาะเมื่อวาน 13 โพสต์ นายกประเทศไทยแพทองธารชินวัตรโพสต์เกี่ยวกับการลงพื้นที่เมื่อวานนี้1โพสต์
ค่ะ
เป็นการโพสต์หลังจากเดินทางกลับมาจากการลงพื้นที่ที่สระแก้ว เป็นการระบุให้คำมั่นสัญญา ว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างดีที่สุดเพื่อคลี่คลายปัญหาให้ประชาชนกลับมามีชีวิตอย่างปกติสุขโดยเร็ว นั่นก็คือการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบจากการเข้มงวดเรื่องจุดผ่านแดน โดยมีการไล่เรียงรายละเอียดถึงมาตรการต่างๆที่ออกมา แล้วก็ระบุว่าข้อสั่งการถึงกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพาณิชย์ ดูแลผู้ที่เป็นเกษตรกรผู้ประกอบการค้าปลีกรายย่อยและผู้ส่งออก กระทรวงดี ยกระดับมาตรการเกี่ยวกับการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ก่อนจะสรุปปิดท้ายว่า
ความตั้งใจของดิฉันวันนี้คือการมารับฟังและให้กำลังใจแต่สิ่งที่ได้กลับไปมากกว่าคือกำลังใจจากคนในพื้นที่ทุกท่านทั้งทหารตำรวจอสชรบกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงภาคเอกชนธุรกิจหอการค้าและเจ้าหน้าที่ทุกท่านดิฉันให้คำมั่นสัญญาค่ะว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างดีที่สุดเพื่อคลี่คลายปัญหานี้ให้ทุกท่านกลับมามีชีวิตปกติสุขโดยเร็ว